สวัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ วันนี้มีลูกค้าจาก บ้านดอนตาลอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารนะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าว4แถว จานคู่เดินตามมานะคะกำลังจะนำส่งที่บ้านของลูกค้านะคะ4แถว จานคู่เดินตาม จานก็คือ10นิ้วนะคะ จาน10นิ้วนะคะ เป็น4แถว กระปุกถังกระปุกถังละ15กิโล2กระปุกก็คือ30กิโลนะคะ จานที่อยู่ในกระปุกนี้คือจาน แบบดำเป็นกกนะคะ แล้วเราก็จะแถมจานแบบโรยให้1คู่นะคะ ให้ลูกค้า ถอดออกมาเพื่อ ตามใจชอบของลูกค้าว่าจะเอาแบบหยอดหรือแบบโรยนะคะ เรามีให้ลูกน้องกำลังขันน็อตขันอะไรเพื่อตกแต่งเพื่อให้ไปถึงบ้านลูกค้าลูกค้าจะได้ใช้ได้ทันที ไม่ต้องไปทำอะไรนะคะ เรามีช่างผู้ชำนาญงานเกี่ยวกับเครื่องหยอดข้าวนะคะ ไปส่งถึงที่นะคะ มีปัญหาอะไรเวลาไปส่งเครื่องนะคะ ก็สอบถาม ช่างได้นะคะ ช่างก็จะอธิบายฟังวิธีการใช้ต่างๆนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาที่ เบอร์โทร 094-469-9224 หรือ 081-120-6955 นะคะ สนใจก็ทักมาทักอะไรมานะคะ ยินดีรับใช้นะคะ ขอบคุณลูกค้าอำเภอ บ้านดอนตาลอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารนะคะ ที่ไว้วางใจร้านก่อกนกการเกษตรสั่งสินค้ามานะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ